เกือสอโลเลยสิโตสามโลเลยแหละเพื่อจะกินต่อสามโลเนาะเจ็บตัวเจตัวแดตัวสบายาเออไหนคหนาคนมาบ้านจักไปไอตัวไหอมาั่เจ้ากป่าครับบ่แสบกราบถักทายสบายดีเนาะพี่น้องเนาะ วันนี้มากินป่ากินป่ายำคำเนาะยำแรงทีมงานเพื่อนกำลังลงว่าสีไดลายสำได็จปู่มีแต่มาลุ้นกันเลยเพี่อนเราไปกันเลยได้ยังไงสามตัวตวละโลไซโลบ่ บาฝากให้ไหจัดไปต้อนย่อยปะโอ้ยเอามากไเ็ดตัวิดเหรอโอ้ยหันนะเบ้อมาแล้วบนี้บ้งยไปบดทสองตวบิ๊บบิ๊บหัวละเอา ไปซสดเด็ดของคลิปโอ้กเ่นหัวมอยงมไปซ้ำก่อนเบหัวมาแล้วบอบีหัวเลวเออมันอยู่นั่นได้มือมันก็นาแล้วขับมาเก็บอะไรนี่นะเอาแต้อยนะกแต่น้อยหนาแล้วมือน่าแล้วมือด้นกชวนเลย อยู่ท่านี้แล้วมันมันเมาเนาะปลา้นฉก่อนตายแล้วนะนี่ยาปลาล่งป่อยปลาตา,ต,ตามตัวไปสเมืกี้นกนเนี่ยน้ำงิิดนตปลาเนี่ยตปลาตตัวน้ตัวเดียว มันปล่อยไปหมดเลยกูยิ่งหัวมันเดนปลาเลเออไปปเลยตายเน่าแล้หมือนตายแกินแล้วได้กัไไล่มื่อยใช่ปลาพอกินแห้งได้ยังสามโตคนตอยไปทำยกินเออไสองสิบว่านั่นบอกไฟในน้ำมีน้อยมีอย่ีนะมีเทพ đức mong tung thùng cướp đấy. lâu rồi là chịu. Sam rồi nó tạo rồi nọ tiếp tục tiếp tục tiếp lô nó tục tiếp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  tục tố เจ้าได้แบเก็บเอกเจ้ามือกินเฮือนอดุกรานเขากมดราณนะคตัวหนึ่งสองตัวพอล้เอาเอกเอาเอี่มือเฮือนดีเนี่มือเด็กน้อยด้ยจากสตัวเลยนะเติมไปจากสีตัวหตัวน้อยบราเพิ่มนี่ไปไปไป ข้าวหพ่อเขาหางซอยจูจูแบบธรรมชาติเลยวะนี่เปนอยางเราบุคลากรกั้งก้อยปลากระดือปลาขาวขัวฮันเวียดนามอีเนาะ นีมีัวตมัดทานไผ่ด้กินน้ำมนบ่ได้เดอนัะเป็นบทงไซนะทานข้าวข้ามโอ้ยบอกกลอนบไฟมัน้เลีวไฟนี่นะจะนเกลียดตีแล้วนี่ะธรรมชาติจับไม่ประกั่งัวนะเอามาคอยกินใช่นี่ยยาดึกน้อง้บอกข้ลอมี้วก้อน่กระจง ไมว่ป่ายู่ิไปอะไรนี่จะใช้ไห้เนาะนี่เอาถิ่นแก้เอานสุจ้โอ้ยมาอาลุ้งไตามห่นใค่ก็ลุ้ิ่นี้ถ่ายกับเวียดเวียดมาโอ้ยสุโจ้มาแต่บรรลงคนเอาเด้เอาพอนด้วยียอมเด้ไม่้เลยอืมนู้บ่งค่งหลายบุญ ได้พดพอกลินรถไทยแล้วควกเอาบางนี่ปบไปไปเฮ้ยันเผารถจน่มีมองได้เงมาประทัดมาเลาเไปนอนอีกบ่เอานอนรถไทยบ่กบไทใชหมืนเจับืล่

เส่นอีแล้วมูเงเ่นทำาจะออกเหือก่มเม่นใช่ไหมเนาะเาต้องบอกตัวปลาฉลนมันคือใครเคื่องม่อมปามันนี่ไปแล้วครับข้ห้ม่อมั่อยู่ตรงตะกร้ามเฮามวนเลย อาอยุ่งก็ลายเนาะโอ้็แค่นอนประทานเนาะนอนเพื่อนนอนหัวหน้าบวงกับบุมีวะไม้ค่ะเฮ้ยใช่ไหมไม่ใช่หน้าหัวหน้าเพื่อนมาบ่านจักไปโอ้โหขอบ่อนเจ้าสิปป้าครับป๊อ คนเทนต์เสมหาญาติๆอ่ได้แนี้ไก่สุนเ่าล้วเ่าที่ม้งละแต่พ่อเขาพ่อเขา